สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสามคนในรายการ
The Show รายการที่จะมาสร้างทั้งความสนุกสนานและความเพลิดเพลินให้กับคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับดาราคนดัง เขาทั้งหลายจะมาร้องเล่นเต้นคุยให้กับพวกคุณฟัง เขาจะมาเต้นจะมาร้องนะคะสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกคุณ เราไปพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ
แขกรับเชิญคนแรกของเรา เธอมาจากอินโดนีเซีย เธอมีนามว่ามาดามจูน แขกรับเชิญคนต่อไป เธอมีนามว่าจักรแลน เธอมาจากยโสธร พบกับเขาได้ในรายการนี้เลยครับผม
นี่ค่ะ เรากำลังจะไปตามหาคุณมาดามจูนกับคุณมาดามจักแหล่นนะคะ
เอ๊ะ ว่าแต่เขาอยู่ไหนกันนะ มาเป็นขั้นนี้นะ อยู่นะ นู่นค่ะเขาอยู่ทางนู้นค่ะ คุณมาดามจูน
ไปดีกว่าค่ะ เราเข้าไปหาคุณมาดามจูนกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมาดามจู
สวัสดีค่ะ
นโอ้ยเกาะดิน ไม่ทราบว่าคุณมาดามจูนมาจากประเทศอะไรคะ
ตากล้องอะไรกล้อง ออสเตรเลียค่ะ
วันนี้คุณมาดามจูนจะมาทำอะไรคะ
ร้องเพลงค่ะ
ขอ sample เพลงให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
สักท่อนสั้นๆค่ะอยู่คนเดียว
ค่ะ
ไม่มีใคร ว่าเว เหงาและเดียวดาย สักครู่นี้นะคะ เราก็ได้พบกับคุณมาดามจูนไปแล้วนะคะ
ตอนนี้เราจะไปตามหาคุณจักรแลนเมืองยโสธรกันนะคะ
ไปตามหากันเลยดีกว่าค่ะ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
เราจะหาเขาเจอไหมนะ
นั่นไงคะเขาอยู่ตรงนู้นค่ะ ไปค่ะ ไปหาคุณจักรแลนกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจักรแลน
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณจักรแลนกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังกินกระถินอยู่ค่ะ
ของั้นโชว์กินกระถินให้พวกเราดูได้ไหมคะในจานเดอะโชว์นะคะ
ได้เลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
มันเป็นของชอบของคุณจักรแลนหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะเป็นของชอบของบ้านเกิดของดิฉันค่ะยโสธรค่ะ
สาวยโสธรกินกระถินเป็นอาหารเป็นประจำหรือเปล่าคะ
ไม่แล้วค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอมาดามจูนอยู่ประเทศอะไรนะคะดิฉันลืม
ออสเตรเลียค่ะ
อ๋อ แล้วก็คุณจักรแหลนมาจากที่ไหนคะ
ของพ่อเขาบอกอินโดนีเซีย
ยโสธรค่ะ
ค่ะ คุณจักรแหลนเมืองยะโสธรนะคะ เราจะให้คุณมาดามจูนและคุณจักรแหลนเมืองยะโสธรแข่งกันเต้นนะคะ ว่าแต่จะเต้นเพลงอะไรดีล่ะคะ
จากกิมกับตกโตค่ะ
เอ๊ะ ประเทศคุณมีเพลงนี้ด้วยเหรอคะ
ป่าหรอกค่ะดิฉันชอบ
อ๋อค่ะ งั้นเราไปเชิญชมคุณมาดามจูนและคุณจักรแหลนเมืองยะโสธรเต้นกันได้เลยค่ะ
เย้
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมก็ตกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
เป็นไงกันบ้างคะ
ไม่มันเลยค่ะ
ไม่มันนี่ขนาดไม่มันนะคะมงกุฎนี่นะคะหักไปเลยนะคะแล้ว
เบาๆไม่เป็นไรค่ะ
ดอกไม้ที่อยู่ในหัวนั้นหายไปไหนหมดคะเนี่ย
มันก็ได้ไหนไม่รู้ค่ะ
อุ๊ยดูดีๆนะคะ คุณมาดามจูนขนตาทำไมออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ล่ะคะ
โอ้โห มันแบบว่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่อ่ะศักยภาพค่ะ
แต่ว่าเจ๊กามี อ้าวกัดตลอดอ่ะ
คุณจักรเล่นก็เป็นเหมือนกันนะคะ เชิญดูค่ะตาข้างข้างเต้นเหมือนกันเดินน้ำค่ะฝนตกค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วทำไมคุณสองคนไม่ใส่รองเท้ากันล่ะคะ
โอ้โหมันไม่ใช่สไตล์ค่ะ
เมืองยโสธรแต่งตัวแบบนี้เหรอคะ
มาแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้เราจะมาดูคุณมาดามจูนกับคุณจักรแหลนเมืองกาฬสินธุ์แข่งกันขี่ม้านะคะไม่ คุณจักรแหลนเมืองยโสธรนะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ เราจะไป
พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาถึงคุณจักรแหลมเมืองยโสธรกับคุณมาดามจูนนะคะความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างคะคุณมาดามจูน
โอ้ยก็สบายสบายชิวๆอะค่ะ
แล้วคุณจักรแหลมเมืองยโสธรล่ะคะ
โอ้เสียงมากเลยค่ะเพิ่งนั่งมาครั้งแรกค่ะเคยนั่งจากควายอะค่ะ
ค่ะแล้วมีความพร้อมกันแค่ไหนคะเนี่ย
โอ้ยพร้อมมากค่ะชิวๆล้นเลยค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ดูการแข่งขันการขี่ม้านะคะ ว่าใครจะแซงกันหรือว่าใครจะชนะคะเชิญเลยค่ะเอาละค่ะคุณมาดามโจนกับคุณจักรแหลมกำลังตีม้านะคะเรามาดูกันนะคะว่าใครจะแซงอ่ะ
ตอนนี้คุณมาดามจูนแซงแล้วนะคะ
มาดามจูนแซงแล้วค่ะ
คุณจักรแหลนตามมาอย่างติด
ความรู้สึกของคุณมาดามจูนกับคุณจักรแหลมเมืองยโสธรเป็นยังไงบ้างคะ
นี้นะคะ มาดามจูนกับคุณจักรแหลนก็ได้ลงมาจากเครื่องเล่นแล้วนะคะ เราจะมาถามความรู้สึกกันนะคะ
รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
โหชิวๆมากเลยค่ะ สบายๆค่ะ จะอ้วกค่ะ
ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าอยากเล่นกันอีกหรือเปล่าคะ
โหยากมากเลยค่ะ
ขี่ควายที่บ้านยังมันกว่าอีกค่ะ เอาละค่ะ โอกาสนี้เราก็ขอขอบคุณคุณมาดามจูนหรือคุณเจ้ากระแหลมเมืองยะโสธรนะคะ
ค่ะ ขอบคุณว่ารายการ The Show ของเรานะคะ
แล้วก็ความสนุกสนานและสีสันให้รายการของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้และความสนุกสนานที่ท่านผู้ชมได้รับชมในตลอดรายการของเรา เราพาท่านผู้ชมมาสนุกสนานกับความเพลิดเพลินความบันเทิงนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมได้พบกับรายการ The Show ครั้งต่อไปได้เลยนะคะ
เฮ้ยจริงๆมีอีกเหรอ
อ๋อเราลืมไปว่ารายการเราสร้างมาเพื่อความตลกฮาๆจบเพียงแค่นี้
สวัสดีค่ะ
Listen up. This sudden end to my days makes me wish I changed my ways. Spent more time with the posse. one T ninety, booty me. From up here, life seems so small. What's the meaning of it all? Miss the way it used to be. one T ninety, booty me. Where in the world could I be? Homies looking so cool, cool, I'm cool T. Tuxedos made of snow. Is there something I should know? Mama pop and little bro.